นะเวลาที่ Ranger ตัวนี้เรียกเดี๋ยวเราต้องสังเกตพวกบากิอะไรอย่างงี้นะอ่ะทางบ้านดูเห็นไหมบากิคือโดนอัตโนมัติเลยนะผมทุกคน
Every time I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะผมทุกคนแล้วในวันนี้ทุกคนก็น่าจะเห็น Ranger ตัวนี้นะผมทุกคนก็เป็นทางด้านเอมิเลียแห่ง collabo Re:Zero นะผมทุกคนแต่ก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณทางด้านน้องอธิวัฒน์มากๆเลยนะที่ได้ทำการส่ง ไอ ดี นี้มาให้ทางช่อง KORNSUS รีวิวนะผมทุกคนก็คือ Ranger ตัวนี้เป็น Ranger ที่ใครหลายคนเนี่ยอยากได้แต่ยังเปิดไม่ได้นะแล้วคนที่เปิดได้เนี่ยก็อยากรู้นะว่ามันจะโหดขนาดไหนนะผมทุกคนแล้วในตอนนี้ผมได้เอาร่างที่แข็งแกร่งที่สุดของมันหรือว่าร่างเก้าดาวมารีวิวให้กับทางบ้านได้ดูเลยละกันนะผมทุกคนก็คือ Ranger ตัวนี้มันมีความสามารถที่ค่อนข้างโกงมากคือความสามารถแรกนะยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูและยังห้ามศัตรูเนี่ยใช้ทักษะถึงหกวิเลยนะผมทุกคนและยังสร้างความเสียหายถึง สามพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะอ่าก็คือถ้าถ้าเกิด Ranger ตัวไหนเนี่ยที่โดน skill ของตัวนี้ไปก็คือจะโดน damage อันหนักหน่วงแล้วก็ทำให้ไม่สามารถใช้ skill ได้ถึงหกวิเลยนะผมทุกคนแล้วก็ skill ต่อไปนะก็เป็นทางด้านการเพิ่มการต้านทักษะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการหลบทักษะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังเพิ่มการฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตเลยนะผมทุกคนก็คือ Ranger ตัวนี้เวลาที่มัน buff skill นี้ขึ้นมานะจะทำให้ Ranger เราเนี่ยทนทาน skill มากขึ้นโดน skill ยากยิ่งขึ้นแล้วก็ heal เลือดเรื่อยๆเลยนะผมทุกคนค่อนข้างที่จะขี้โกงมากนะแล้วก็ความสามารถสุดโกงอันนี้นะเป็นความสามารถใหม่นะผมทุกคนก็คือ เมื่อ Ranger ตัวนี้เนี่ยถูกเรียกออกมาเนี่ยมันเนี่ยจะสามารถทำให้ Ranger ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเกิดอาการ stun ได้นะผมทุกคนโดยเฉพาะสายความว่องไวนะแล้วก็ถูกล้าง buff อมตะด้วยนะค่อนข้างโกงนะแค่เรียกก็ยังโกงเลยแค่เรียกออกมาเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็โดนแล้วนะผมทุกคนยังไม่ต้องทำอะไรนะแค่เรียกออกมาก็โดนแล้วอ่ะคือความสามารถแม่งเวอร์จัดเลยนะผมทุกคนแล้วก็ยังมีความสามารถในการเอ่อของ Ranger เก้าดาวนะฟื้นฟูแร่การต่อต้านการหลงเสน่ห์แล้วก็ last attack นะผมทุกคนแต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะเชียร์ให้ทางบ้านเนี่ยเอา last attack มาจะดีที่สุดนะผมทุกคนถ้าเกิด Ranger ตัวนี้ตายใช่ไหมมันก็จะสุ่มติดหนึ่งในสอง skill นี้คือค่อนข้างโกงทั้งสอง skill เลยนะผมทุกคนแล้วก็ค่าพลังนะพลังเวทโจมตีถึงสองล้านสองแสนโอ้โหเวอร์จัดอะ damage ปาไปสองล้านหก damage ตั้งต้นสองล้านหกส่วนเลือดคือหกล้านเก้านะแบบเวอร์จริงนะผมทุกคนสำหรับ Ranger ตัวนี้คือโดนชุดเดียวแน่นอนเลยเคียโปเต้นะสำหรับ Ranger ตัวนี้นะระยะโจมตีคือสี่ร้อยสิบก็คือระยะเดียวกับเจสสิก้าเนโคแมนเซอร์เลยนะผมทุกคนเออโหโคตรโกงอ่ะโกงจัดเลยนะสำหรับ Ranger ตัวนี้อ่าแล้วก็แร่ธาตุเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างสูงพอสมควรเลยแร่ธาตุเกือบ สองพัน เลยนะผมทุกคนก็คือ หนึ่งพั เก้าร้อยแปดสิบ นะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปลองเช็คเลยละกันนะว่า Ranger ตัวนี้จะโหดขนาดไหนนะผมทุกคน ก็ด่านแรกที่เราจะเอาไปรีวิวนะ ผมขอด่านเทพๆเลยละกันนะผมทุกคนให้มันสมศักดิ์ศรี Ranger เก้าดาวนะ ขอด่าน สี่ร้อยยี่สิบสองละกันนะ ด่านนี้เป็นด่านที่ผมเนี่ยชอบ test ตัวนะ เพราะว่าบอสมันเนี่ยค่อนข้างที่จะตีแรงนะ เป็นการเช็คที่เรียกได้ว่า Ranger ตัวนี้จ่าย skill ลึกไหม แล้วก็ Ranger ตัวนี้แบบว่าเออหลบ skill โดน skill ง่ายไหมนะ อะไรประมาณนี้นะผมทุกคนเดี๋ยวรอดูแล้วกันสำหรับทางด้านเอมิเลีย มันก็เป็นตัวเอกของ collabo นี้นะผมทุกคนอ่ะคือส่วนตัวเนี่ยผมสังเกตแล้วนะ คือผมเนี่ยได้ทดลองหลาย ๆ เกมแล้วผมรู้สึกว่า damage มันคือมันแบบว่าพึ่งพาได้เลยคือ damage แม่งเวอร์จัดอะโดนทีเดียวคือ ผมว่าหาตัวที่รอดในเกมนี้ได้ยากมากเลย Ranger ตัวนี้เรียกได้ว่าโดนชุดเดียวยังไงก็หลับอะ ไม่หลับไม่หลับก็พิการนะผมทุกคนคือผมพูดตรงๆว่ามันแรงเกินไปนะสำหรับ Ranger ตัวนี้นะ เดี๋ยวด่านต่อไปที่ผมจะไปรีวิวขอด่าน สี่ร้อยสี่สิบสี่ ละกันนะผมทุกคนอ่ะมันเป็นด่านที่เออเก่งที่สุดในด่านธรรมดาแล้วนะผมทุกคนเดี๋ยวเราลองดูเลยละกันว่า Ranger ตัวนี้จะโชว์ผลงานได้อย่างดีเยี่ยมขนาดไหนนะผมทุกคนอ่ะก็ Ranger ฝั่งตรงข้ามโอ้โห ก็ค่อนข้างแรงมากนะสำหรับ Ranger เอมิเลียนะตอนนี้ แต่ว่าบอสฝั่งตรงข้ามแม่งแรงกว่าว่ะคือมันแรงมากดุริยางค์ยังยืนไม่ไหวอ่ะมันไม่แปลกนะผมทุกคนที่ Ranger ตัวนี้จะเล่นไม่ได้นะอ่ะคือดุริยางค์ยังเล่นไม่ได้เลยนะผมทุกคนอ่าสำหรับด่านนี้ก็เห็นผลชัดเจนนะคือ damage ค่อนข้างแรงแล้วก็เป็นรูปแมวนะผมทุกคนอ่ามันจะเป็นรูปแมวนะเท่าที่ผมสังเกตน่าน่าจะใช่นะผมทุกคนมันน่าจะใบ้เป็นรูปแมวนะเท่าที่เออผมเห็นมานะเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันนะผมทุกคนว่า Ranger ตัวนี้จะไปโชว์ผลงานใน พี วี พี ได้โดดเด่นขนาดไหนนะผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการ draft Ranger ก่อนเลยละกันนะ ก็ถึงเวลาที่ทางบ้านรอคอยกันแล้วนะผมทุกคนก็คือในตอนนี้ผมได้ทำการ draft Ranger มาครบสิบตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คนะก็คือในตอนนี้ทางเพจ KORNSUS เนี่ยเปิดรับเติมเงินนะผมทุกคนไม่ว่าทางบ้านเนี่ยจะมีแพ็คไหนอยู่ในไอดีเนี่ยก็สามารถทักแชทมาเติมเงินกับทางเพจ KORNSUS ได้เลยนะผมทุกคนแล้วก็ยังมีแพ็คพิเศษด้วยนะผมทุกคนก็คือในราคาเพียงแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยเราจะได้รูบี้ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รูบี้นะถ้าเกิดทางบ้านไปเติมเองให้ได้รูบี้ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รูบี้เนี่ยก็จะต้องเสียเงินประมาณ สี่พันสองร้อย บาทถึง สี่พันสามร้อย บาทนะแต่ถ้าเกิดเติมเงินผ่านเพจ KORNSUS ก็คือประหยัดทันทีกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะแล้วก็บอกเลยว่า สองพันหนึ่งร้อย รูบี้สามารถเปิดได้ตั้งแต่เออครั้งแรกไปจนถึงกล่องการันตีกล่องแรกได้เลยนะผมทุกคนทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้รับ Ranger ระดับเทพมาอยู่ในการครอบครองนะแพ็คนี้ถึงได้มีชื่อว่าแพ็คแจ้งเกิดนะผมทุกคนอ่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment ละกันเดี๋ยวเราไปหวดคนเลยละกันนะผมทุกคนว่าเกมนี้จะตึงขนาดไหนก็ขอโอ้เจอโปรก่อนเลยนะผมทุกคนทีมแรกนะ อ่ะทีมนี้ได้อยู่นะผมทุกคนเดี๋ยวรอดูว่า damage อันเวอร์วังอลังการของเอมิเรียของเราเนี่ยจะได้โชว์ผลงานหรือเปล่านะในเกมนี้คือ buff ก็ดี damage ก็ดีคือผมมองว่ามันเป็น Ranger ที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะสไตล์การเล่นของมันเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะคล้ายๆกับเบนิมารุแต่ว่ามีความสามารถในการโจมตีทะลุมาต่างเนี่ยทางบ้านรอดูแล้วกันนะ skill ของมันเนี่ยมันจะโดดเด่นนะมันเหมือนคริสตัลอะไรเขียวๆนะผมทุกคนอ่าที่จ่าย damage ไปค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าถ้าถามว่าลึกไหมก็ไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะผมทุกคนแต่ว่าถ้า damage มาเนี่ยพึ่งพาพึ่งพาได้แน่นอนนะคือตัวไหนโดนก็ไม่พิการก็ต้องตายนะผมทุกคนคือมันแรงเกินอ่ะ ผมเนี่ยลองเอาไป test ก่อนหน้าที่ผมเนี่ยจะมาเอ่อทำคลิปนะหลายเกมพอสมควรนะคือผมมีความรู้สึกว่ามันเป็น Ranger ที่เวอร์จริงนะผมทุกคนอ่ะทีมนี้รอดูเลยละกันนะว่าเกมนี้จะได้โชว์ผลงานหรือเปล่านะสำหรับทางด้านเอมิเรียนะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอทำการลด Ranger ก่อนเลยละกันเอา Ranger น้อยๆนะให้เขาให้เขาเรียกมาเยอะๆก่อนเลยละกันอ่ะรอดูละกันนะก็จะใช้เป็นทางด้าน Ranger เท่านี้เพื่อที่จะได้ชูลงเออพลังขั้นสูงสุดของเอมิเรียออกมาได้นะผมทุกคนอ่ะโอ้คิตตันอูดูดิคือเจมือสาบปุ๊บอู้คิตตันเอาต่ออ่ะแม่งแรงจริงโคตรแรงล้มเลยล่วงเลยนะผมทุกคนอ่าถ้าเกิดเป็นยิ่งเป็นธาตุน้ำนะผมบอกเลยว่าเจอ damage สองล้านกว่าอย่างเงี้ยและด้วยความที่มันเป็นตัวใหม่ที่ค่อนข้างสดเนี่ย Ranger ตัวใหม่ๆมันก็จะแรงจ่าย skill แม่นอะไรงี้นะผมทุกคนประมาณนั้นคือ Ranger ฝั่งข้ามโอ้โหโดนอ่ะแรงจริงนะ คือตัวนี้ถ้าถามมันข้ามหลังมากไหมมันอาจจะไม่ได้ข้ามขนาดนั้นนะแต่ผมบอกเลยว่าตัวไหนที่โดนอ่ะคือตัวแตกอ่ะโดนมันยืนไม่ได้จริงๆอ่ะมันแรงมากเลยนะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมขอไปส่องทีมตำนานก่อนนะว่าเขาเนี่ยมีใครดับมาเล่นหรือยังนะสำหรับทางด้านเอมิเลียนะคือ Ranger เพิ่งจะเข้ามาได้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วผมทุกคนอ่ะตอนนี้ยังไม่มีนะตีรอสงสัยทำงานอยู่นะผมทุกคนอ่ะก็อาจจะยังไม่ได้เล่นนะเดี๋ยวผมขอส่องคนอื่นก่อนละกันนะแบบว่าอ่ะเอาเป็นเออคุณเทสสึละกันนะผมทุกคนว่ามีตัวใหม่หรือยังนะในตอนนี้ โอ้ Ranger เก้าดาวแม่งโคตรน่ากลัวทางบ้านโคตรน่ากลัวอ่ะก็ยังก็ยังไม่ได้ตื่นมาปั้นกันนะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำการ พี วี พี ต่อเลยละกันนี่นะก็เป็นทางด้านทีมของคุณไตเติ้ลนะผมทุกคนเดี๋ยวเราลองเช็คของเลยละกันนะว่าจะไหวหรือเปล่านะสำหรับทางด้านเอมิเรียนะผมทุกคนในเกมนี้ก็อยากให้ทางบ้านเนี่ยได้พิจารณาให้ดีนะแต่ส่วนตัวนี่คือผมปั้นแน่นอนนะผมทุกคน Ranger แม่งตีแรงขนาดเนี้ยคือเอามาเติม damage อะต่อให้ Ranger ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีตัวป่วนทางป่วนหรือว่า damage จัดจ้านขนาดไหนเนี่ยก็ไม่ได้จ่ายนะผมทุกคนถ้าเกิดเจอตัวที่แบบว่ามี damage แบบชุดเดียวตายอย่างนี้นะต่อให้จะฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีความสามารถในการ heal เรื่อยๆหรือว่าอะไรก็ตามนะแต่ถ้าเจอตัวที่แบบว่าแรงระดับเอมิเลียเนี่ยคือไม่ได้เล่นแน่นอนนะมันแรงจริงนะผมทุกคนแล้วทางบ้านดูระยะยืนของมันดิยืนไกลมากยืนไกลแบบไกลเลยอ่ะมันโดนโอ้โหโอกาสที่มันจะโดน skill ค่อนข้างน้อยนะโอเค ประมาณนั้นนะผมทุกคนก็สำหรับ Ranger ตัวนี้ส่วนตัวเนี่ยคือผมให้คะแนนมันทั้งหมดสิบเต็มสิบนะแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ทำการทดสอบอีกหนึ่งอย่างนะก็คือ ก็มาถึงการทดสอบขั้นสุดท้ายแล้วนะผมทุกคนมันเป็นสิ่งที่ทางบ้านทุกคนเนี่ยรอดูกันมายาวนานเลยนะก็คือความสามารถ hyper ใหม่ของมันนะผมทุกคนก็คือถ้าเกิดตัวเนี้ยเวลาที่มันเรียกเนี่ยมันจะ stun สายความว่องไวแบบอัตโนมัติเลยนะสำหรับ Ranger ตัวนี้มันจะสุ่มทำมันจะสุ่มติดนะผมทุกคนแล้วทีมที่ผมจะนำไปเช็คนะผมขอเป็นเพื่อนที่ออนไลน์ล่าสุดเอาเป็นทางด้านทีมของคุณสมโชคแล้วกันนะก็มีทางด้านสายความว่องไวค่อนข้างเยอะพอสมควรจะทำให้เกมเนี้ยเราได้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของ Ranger ตัวนี้นะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะเวลาที่ Ranger ตัวนี้เรียกเดี๋ยวเราต้องสังเกตพวกบากิอะไรอย่างงี้นะอ่ะทางบ้านดูเห็นไหมบากิคือโดนอัตโนมัติเลยนะผมทุกคนคือ Ranger ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ใส่เกียร์แบบว่าลด cooldown ให้มันนะโอ้โหผมบอกเลยนะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเล่นเล่นลำบากมากเลยนะผมทุกคนทุกคนดูดิเวลาที่มันเรียกมาเนี่ยมันสุ่มให้ Ranger ฝ่ายตรงข้ามติดมันอันตรายจริงนะความสามารถนี้นะคือมันยังไม่ทันจ่าย skill ไม่ทันอะไรเลยแค่โดนความสามารถ hyper ฝ่ายตรงข้ามก็เล่นยากแล้วนะในตอนนี้ก็ stun ถึงห้าวิหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะว่ากี่วินะแต่ว่ามันค่อนข้างดีมากหลายคนก็คงจะเห็นนะผมทุกคนว่ามันโดนมันโดนทันทีทันควันเลยนะสำหรับ Ranger ตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผมทุกคนส่วนตัวเนี่ยคือผมเนี่ยให้คะแนน Ranger ตัวนี้สิบเอ็ดเต็มสิบนะผมทุกคนเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันเก่งเกินไม่ว่าจะเป็นภาคพื้นหรือว่าความสามารถดิบความสามารถธรรมดาค่าพลังแล้วก็ความสามารถ hyper ความสามารถเก้าดาวเนี่ยผมมองว่าโอเคทุกอย่างเลยนะผมทุกคน Ranger ตัวนี้ผมไม่รู้จะติตรงไหนของมันจริงๆนะก็ขอบคุณทางบ้านทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะผมทุกคน